แซ่บคัก
เอาละครับผมมือนี่สายโหดมาโดยตรงเลยครับผมที่ตับต่องามงามครับท่านผู้ชม
ตับต่อกับตับพ่วง
โอ้โห อย่างงามเลยครับผม นี่คือลักษณะของตับที่ดีครับผมมือนี้เฮาสิ ไม่เห็นยังคุณแม่
อ่าก็สิคือเก่าน่ะตัว
มา เป็นหยัง
คนมักตับ
คนมักตับ
อืมเพิ่นว่า
ซอยแซ่มันบ่
ซอยแซ่ว่าซั่นว่า
ซอยแซ่ตับโอ้โหโหดมากนะ
จ้า อ่าตามใจเรา
เอาเอาจัดไปจัดไปอืมได้ตับไม่ไม่มาแล้วก็สิ แซ่ตับใส่เพียตัววะเนี่ยมันบ่
จ้า
ซอยแซ่ตับใส่เพียครับผมโอ้โหเพียนี่เขาต้มแล้วครับผมบ่ต้องห่วงครับผม ที่ดิบจะตับอะไรแม่นบ่แม่นคุณแม่
จ้า
โอ้เลือดพร้อมอือแซ่ทั้งสองอย่างใส่กันเลยครับผม เอาใส่เกลือจังนะครับผม
เกลือ จ้า มันนี่ดีบัดนี้
ดีครับผมอันนี้คือว่าเฮาเตรียมเครื่องปรุงพวกนี้เข้าหากันได้กันเดี๋ยวเฮาสิแซ่ตับครับผม
จ้า
เพื่อเกิดความซึมซาบ เข้าไปในตับ
ผงนัวจักหน่อยจ้ะ
แม่นถูกต้อง อ่ะคนเครื่องปรุงต่างๆเขา กันเรียบร้อยครับผม เตรียมการเรียบร้อยครับอ่า อืมเฮาสิเอาเป็นแบบใดบัดนี้ตับเอาเป็นลูกเต๋าหรือว่าเป็นจังได
ตับต่อ
เฮาสิเอาเป็น
เสียลูกเต๋าตัว
ลูกเต๋าบ่
ซ่อนสด
ว่า
จ้ะ
อืม งามครับครับผมครับ
มันค่อยแซ่บ
อืม
อาทิตย์นี้ค่อยพอกัน ก็ยายจุ
จัดไปจัดไป
คุณนะ
เอาละครับผมโอ้โหเอาตับลงแซ่เลยบ่คุณแม่
แซ่
แซ่ไว้จักโดนบ่
แซ่ไว้แล้วก็เอาไปเอาไปใส่ตู้จะข้าว
อ่าให้ความเย็นเพิ่นเกิดขึ้นมันบ่
จ้า แต่ว่าเลือดเดี๋ยวน้องก็แซ่ไว้ก่อนแล้วหรอวะกับเพียอืมเอาออกมา
แม่นแม่นแม่น นี่แหละครับผม
แล้วก็จัดไปโหลด
ซอยแซ่ตับมื้อนี้มันซอยแซ่เนื้อเลยครับผมโอ้โหจัดไปเลยครับผมเดี๋ยวไปแช่เย็นๆไปจักหน่อยครับ
ปรุงไปเลย
หลังจากที่เราแช่เย็นๆเวลาบาดเนี่ยโอ้โหอุ่น
โอ้ยตัวน้ำดำปื้อๆ
นะ เมื่อ
<laughs> ดำเดียมขี้เพียกับเลือดออกว่า
ดำเพียกับเลือดนะครับผมอ่าเพราะเพียมันก็สีคำๆอยู่แล้วมันเจอครับ
จ้า จ้า
เอ่อ เลือดก็เลยสีคำๆครับผม เอาออกเผ็ดเด้มันบ่เผ็ดหอมข้าวคั่วหลายๆว่าท่าน อืมคนมากินนี่มักข้าวคั่วคักว่าท่านอืม ข้าวคั่วหลายๆเพิ่นว่า
ตอนแรกเขาปรุงเครื่องไว้แล้วเนาะ
ครับผมโอ้โห
เดี๋ยว เอาข้าวคั่วเอาพริกป่นใส่
เขาต้อง ระมัดระวังในการปรุงจังหน่อยเพราะว่าเขาปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
จ้า
โอ้โหสีสันครับผมนี่แหละครับว่าปกติเขาสิซอยแซ่เลือดเนาะเออ
จ้า
ซอยแซ่เนื้อเนาะคุณแม่เนาะ
มื้อนี้ตับอย่างเดียวรัวๆเลย
มื้อนี้ซอยแซ่ตับครับผม อือหือซอยแซ่ตับลอยเลือดครับผม
สอนมา
เอาซิมเบิ่งคุณแม่ซิมเบิ่ง
นัวปะ
เป็นจังได
โอ้โห
สุดยอดเลยวะ
สุดยอด
เอาละพอได้ที่แล้วเขาก็ใส่หอมผักชีสามเกลือลงไปแล้วครับผม
จ้า
เน้นใบมะกรูดเลยล่ะมันหอมเครื่องครับผม โอ้โห
ก้อยตับยายนงเน้นใบมะกรูดเดี๋ยวยังค่อยสุดยอดเลย
กันว่าเลือดปรุงกับแม่นครับผมแต่นี่คือซอยแซ่บ้านเฮาครับผมแซ่บๆร่วมๆกันครับผมโอ้โห มาเด้อพี่น้องครับทั้งบ้านครับทั้งไกลทั้งไกลครับผมอ่ะไปหาหมองกินบ้านเนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า
หวัดดีค่ะ
<laughs> โอ้
มื้อนี้มากินข้าวสวย
มื้อนี้ ซอยแซ่ตับตับล้วนๆเลยจ้ามื้อนี้โอ้โหคู่มือ
ของมักค่ะ
คู่มือก็ยังมีสามสิบกีบมีคะน้ามีเนื้อเสือเนื้อสันอยู่มื้อนี้ตับล้วนๆจ้าโอ้
นวลนวลนวลเอาเข่าคุยก้อนคำแรกนี่นะถือว่าหิวเข่า
สำหรับคนมักตับอืมมามามากินน้ำกันได้อจ้าเด
อืม อ้ืมหอมข้าวคั่วยังค่ะ
อมื้อนี้ เบิ่ง ซอยแซ่
มื้อนี้ข้าวคั่วพิเศษนะคะสั่งข้าวคั่วพิเศษ
ขี้เพี้ยแน่
อืม
เลือดแน่โอ้โหสุดยอดเลยมื้อนี้เอายาจุ
สุดยอด ความนัว
บุญเจ้าหลายเนาะข้อยกำลังสิกลับบ้านเจ้ามาข้อยก็เลยได้กินข้าวเป็นหมู่เจ้าซะ <laughs> มาจ้ะเบิ่งแน่ คำตาตีเอา
ข้าวคั่วหลายข้าวคั่วหลาย
อืม
มักข้าวคั่วหลายก็ได้ได้กินข้าวคั่วหลาย
อืมโอ้
อืม
หอมข้าวคั่ว
เมือง
อืม เขาว่าสิกลับไปกินป่นกบอยู่บ้านข้อยก็ได้กินซอยแซ่นำเจ้าคือเก่า
กินอยู่นี่ล่ะก่อนเดี๋ยวก็ไปกินอีก มื้อนี้บ่นำไปดอกมื้อเนี่ย
อืม ส่วนเอา ส่วนเอาน้ำเพียมันหอมหอม อืม
มื้อนั้นมันเป็นวันเสาร์มื้อสุดสัปดาห์ก็เลยไป ไปเยี่ยมยาม
อืม
ไปเยี่ยมยามฮอดบ้านนะยังบ่ทันได้กลับเจออยู่ร้านพะนะ
ของขึ้นไหม อืม
เอาแล้วไปนั่งถาข้อหม้อกับเว้ย
บางทีไม่แซ่เย็นไว้มันมันกรอบกรอบเลยบ่ขมพร้อม
ไปฮอด
อืม
นั่นละของมากอ่ะ เขาพอมากมากเขาพอมาก
ผักกาดหน่อย ปลูกไว้บ่ทันได้เสือ
อันนี้ก็เข้ากัน
มีแต่เหล่ามากินก่อน <laughs> อืม
เบี้ยมันนะ
อืม
ผู้เฒ่าอยู่เฮียนนั่นเบี้ยผักกาดนี่ลากล่างกินฮอดหากเด้
อืม
กับตำบักหุ่ง
อยู่บ้านคือกัน
บุย
หากมันเข้ากลากม้วนใส่ปากเสย
เพิ่นก็ล้างทำความสะอาดก่อนเขาก็ทำความสะอาดดีอยู่ดอกล้างบ้านเฮา
สดเลยจุดสดเลย อืมหอม
สุดยอด
อืม
เอาน้ำในเด้อมีฮอดลูกโดด ขอลูกโดดเลยเดียวกัน บอกแล้วว่าสุดยอด
เป็นผักอ่อนหลายยายน้องลาวผัก
สมกับจัดจ้านในย่านนี้
อืม จัดไป
อืม
ม้วนคำนี้ในคำเขาแล้วจำแปะๆอยู่หลาย
เอาไปใส่เขาเนาะเขากินปมเนาะ
เงินกลับเดียว
เมื่อไอเน่นกลับ อยู่บ้านเฮามัน ยามบุญมันจังได้กินก็ได้กินยอมอยู่อันนี้มัน ได้กินโป้มอยู่ เฮ้ยสิมาบอกให้กันใส่เขา พี่
เอาบุญเอาบุญ
เอาตอนใหญ่ๆพี่
เอาบุญอยู่บ้านซื้อสินสองพันได้ตับทอ เนี่ยก็หัวปูมือหน่อยเดียว
บ่ว่าหรอก
มากินร้านเยน้องนี่ร้านในห้อยนี่ <laughs> บ่อึดตับ
สั่งได้
<laughs> ยกมาเป็นพวง
แม่น กินข้าวคำน้อยๆเด้อ ตับคำใหญ่ๆสไตล์
ขอคำทอนี่ก้อย ตับทอกำปั่น
ของมากนะ พี่ เอาฮอตซ้อนสดเอาน้ำพุ่น
เอารสจัดไป
ฮอตหลาย
เขาต้มกบไปแล้วเขาจะไปปนกบไหม ก็เห็นยางไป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 มาแม่ละเด้อ <laughs> อย่าจุไม่ก็ได้ว่า
ค่อยไปกินไหม
อืม อืม แซ่บไปเลยเนาะ
สุดยอด ที่สำคัญข้าวคั่วน่ะหอมมากค่ะ คือยำลงมาได้ถือกินข้าวคั่ว
ปั้นแหลกแน่ปั้นแหลกแน่
ได้ลูกโดดนำเนี่ยก็หอมหอมไปอีกแบบนึงเด้ อืม
ข้าวคั่วไม่ไหม้นี่เขาไอ้พริกพริกป่นไม่ไหม้นี่โอ้ยกับข้าวคั่วไม่ไหม้นี่ เฮ็ดลาบนี่แซ่บคัก แต่ว่ากระเพ็ด <laughs> เผ็ด เผ็ดก็แซ่บ
ลูกโดดพริกขี้หนูสวนน่ะสุดยอดแล้ว
มันเผ็ดบ่โดน
แต่ว่า นานๆดอกว่าจังค่อยสิใส่ลูกหนึ่ง
มันเผ็ดแป๊บ
อยู่ไอ้บ่เปียบเดี๋ยว
บ่
เผ็ดหลายอยู่ ใส่เขาใส่เขา เดี๋ยวจะเป็นซาง ลูกโดดสักคำดูลูกโดดเนี่ย
น้องหอยแล้วหนึ่งเขาไหม ลูกค้าผู้ใดกินก็
ดมก่อน
ดมว่าเขาหอมผู้ลังคนถ่ากับเขา <laughs> กินเขากินเขาจนสิเหมือนกอง มันหอมได้เขาไหม ขาวหอม
มันเป็นนิสัยตัว
มันหอมเลยเหรอ
อันว่าเขาไม่เราต้องดมรส
อืม
ดมแล้วก็ค่อยกินหอม หอมคัก เดี๋ยวไปใส่น้ำ น้ำมันหงอยู่ ลูกโดดด้วย
อืม ผักกาดหน่อยแซ่บๆ
เริ่มสิออกอาการเผ็ด ขี้มูก นี่นะเขาเอิ้นว่าขี้มูกกินตาไหลน้ำ
อืม
เผ็ดหลาย
สายน้ำตะกร้าขึ้นมาให้แล้ว
<laughs>
โอ้ แซ่บ คนๆ อืม <coughs> มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่า แม่น้องพ่อห้อยอย่าจะกินดิบหลายเป็นห่วง กินทุกมื้อทุกมื้อ บ่กินมันบ่แล้ว <laughs> ขายลาบมาสิสามสิบปีกินทุกมื้อ
มาเปิดจ้ะ ออกอาการ
อืม ผักกาดหน่อยแซ่บอ่ะ
หืม แตก
อืม
ออกอาการเผ็ด แต่มันแซ่บเนาะก็ใส่ลูกโดด นี่
ฝาวสดฝาวสดขมันเผ็ด
เอากระเทียมหนูใส่ก่อน
อืม แซ่บผักกาดหน่อยไหม อืม
ผักชีลาว
กินดิบนี่ต้องกินผักหลายๆจังหน่อย มันจะได้ย่อยง่ายๆ
เดี๋ยวเจ๊
เห็นลาบหม้อได้นี่ยายนุ่งสิบ่ได้ปล่อยผ่านไปเลยเด้ ต้องซีมให้มันถือใจซะก่อนเจ้าของซะก่อนลูกค้าจังสิแซ่บคันเฮาว่าแซ่บลูกค้าก็แซ่บ มันก็เลย เป็นอันว่าต้องกินทุกมื้อจ้ะ <laughs> อืม
น้ำตาลย้อย
ป้าเดี๋ยวน้องเหงาผัก อืม ผักกาดหน่อย
เบี่ยม
อืม หาหยัง
หาผัก สะเดาแขก
ถั่วเจ้าเต็มถั่วหมูกุกบ่จำมันก็ลิตนสัตว์
แต่ว่ามันเข้าเครื่องดีอยู่ มื้อนี้เข้าเครื่อง
อันนี้เขาเครื่องดี
แม่น
เอาเข้าแซ่ใส่กันไว้เลย
ก็เลยบ่ค่อยจิ้มปานใดค่ะ
อืม
ปกติจะสิจิ้มตลอด
มื้อนี้ เอฟ ซี โทรสั่งมาจากรัชดา บอกยายนุ่งเฮ็ดซอยแซ่ขี้เพียไว้ท่า โหแล้วกินบ่ซั่นผู้เดียว สองจาน
แซ่บ
พูดหมูกุกหมด
ย้ายประวานแล้ว เพราะว่าหมาบ่ผิดหวังค่ะ
คันเป็นแบบนี้มันแซ่บไปเลยมันเข้ามันเข้ากันเนาะเฮาแซ่ไว้
แม่น
อ่ะสด อิ่มบ่น้อยยายจุนี่เนาะบัดนี้เนาะ มันแซ่บเลย อืม
ปกติบ่ใส่ข้าวเลยเด้มื้อนี้ใส่ข้าวยังว่าข้าวคำน้อยเสย เอ็ม เป็นคนกินหลายเอื้อยย่านบ่อิ่ม ก็เริ่มสิอิ่มแล้วล่ะค่ะ เอาลูกโดดไปใส่หึ
อืม
เอาลูกโดดกัน
จัดไป สดคำละสอง
โอ้ย โหดแค่คำละสองเลย
อืม มื้อนี้ยายจูกินบ่ทันยายน้องซ้ำ
บอกแล้วว่าเขาจัดจ้านในย่านนี้
แซ่บ กันแซ่ไว้จังซี่แล้วมันเข้าเครื่อง
นั่น
อืม
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ อืมเขาก็หอมค่ะเขาไหม ปกติ ไม่ได้กินเขาหรอกว่าได้กินข้าวหลายนี่เขาไหมเขาก็หอมหอม อาการเริ่มจะออก ฟาดลูกโดดได้บ้างฮะ อืม
สดเลย เดี๋ยวน้องเริ่มยิ้มแล้วจัดการ
แม่น
ลุย ทั้งหมด
เอื้อยยันแต่เอื้อยเอื้อยยันแต่น้องบ่อิ่ม เริ่มสิอิ่มแล้วอยู่ น้ำหลายๆจัดการเบิดสะอย่างเดียว
ผักฟังนี่มัดแองแตง อ่าเลย
นวลนวลนวล
โอ้ ส่วนส่วน โอ้แซ่บคักมื้อนี้
เขาขวด
เฮาแซ่สักแซ่กันไว้ไหม มันเข้าเครื่องดีดี
ป้า
ขอพักนี้จักหน่อย
เอาไปไปจัดไปจัดไป
แก้เผ็ด
อืม
โอ้ยแซ่บหลายมื้อนี้
เริ่มสิอิ่มแล้วล่ะ
จ้า ก็คือเก่าละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยนะจ้าเด้อนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮามื้อนี้ยายนง ซอยแซ่ตับล้วนๆเลยกับยายจุแซ่บคักจ้า มื้อนี้ก็ขอตัวกันนะจ้าเด้ออิ่มแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย